ตอนนี้เข้าเขตควังจูแล้วจ้า เข้ามาในเขตควังจูแล้วจ้ะพี่น้อง แถวนี้สิเป็นเขตเมือง อั่น โบราณ เมืองมรดกโลกอะจ้ะ สถานที่ท่องเที่ยวหลาย หลายจ้ะ พี่น้อง อันนี้เป็นลูกพลัม ลูกพลัมกับดักแด้ เออ อยากกินดักแด้ยัง พ่อปู่เลาอยากกินบักพลัมดักแด้ อันนี้เครื่องอิหยัง ร้านค้าจ้ะ หม้องที่เราจะมาเที่ยวกันจ้ะ กินบักพลัมบ่ บักพลัมบ่ บ่เอาบ่ อิ่มบ่
อิ่มอยู่บ่จะ
<laughs> แต่เหลือโตนแท้ นี่จ้า ดักแด้หอมหอม ดักแด้หอมหอม
사람 서울 사람 치고는 많이 피다.
ที่
그죠? 피부가 이거 좋다.
방콕 살아요, 사람.
방콕 살아.
어.
뭐야 이거? 알았어.
อันนี้เป็นแก๊สเผา เผาเกาลัดจ้ะ อ๋อ คือดีแท้
나가지 마.
นี่เกาลัดก็ออก เกาลัดจ้า เกาลัด
이렇게 돼. 저분 안 잡수나?
같이 먹어. ซิมดู กินเป็นบ่ดักแด้
이거 들고 좀 고등해 놓. 입도 막 하놓고.
맛있어요? 엄마는?
엄마 안 몰란다.
안 먹어요?
응.
หม้องซื้อตั๋วจ้ะ อืม
뭐 보겠는 게 그냥 보는 거지 아버지는.
อืม เป็ด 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 นกเป็ด 여보 닭 โออีดัก
오리.
โอริ โอริ เออ นกเป็ด ถ่ายรูป เออ <laughs> พวกเราโชว์มันเด้ พวกเรามาครั้งแรก
우리가 촌놈이네.
เออ มาเทื่อแรกเนาะ
우리보다 낫다, 야.
เอ้า ก็อยากเห็นเนาะ
이거 꼬리가
ป๊าดโธ่ เป็ด เป็ด
옛날 임금님이
เป็ดน้ำ
술 한잔 하고 이제 응?
อืม
술상 펴놓고 저서 놀았을 거야.
여기 에요?
우리 한 임금님 이것도 술상 펴놔놓고
아.
여자들하고 앉아서 술 먹고 놀고 그랬을 거야. 그죠?
<laughs> อ๋อ อ๋อ 커요? 안 커요? 커요? 안 커? 여기는 เป็นเหมือนสวนน่ะค่ะ สวนแบบว่าสวนน้ำ แล้วก็มี อั่น อิหยังแหน่เป็นเก่าแก่นี่ล่ะ เมื่อกี้ไปซื้อตั๋วจ้า เข้ามาแล้วเนาะ บัดทีนี้ อั่น อั่น ห้าคนอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันวอนจ้ะ เข้ามาทางในก็มีหนอง มี มีแม่น้ำตรงฝั่งทางนั้นจ้ะ แล้วก็ตรงนี้ก็สิเป็นศาลาอิหยังนี่ล่ะบ่แน่ใจ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งคนคือมุงหลายแท้ ทางหน้ามีกระจกใสใสนำ ตรงนี้แหม ย่างมาแล้ว นั่นจ้ะ มีกระจกใสใส 몰라? 안에 사람 뭐 봐요? ฝั่งทางนี้เป็นน้ำแหมจ้ะ พี่น้อง ฝั่งทางนี้เป็นน้ำ โอ้ เป็ด นกเป็ดน้ำ เบิ่งจ้ะนกเป็ดน้ำมันลอยน้ำเล่น อืม เบิ่งจ้ะนกเป็ดน้ำ มันลอยน้ำเล่น เดี๋ยวเราพาเข้าไปเบิ่งทางในจ้ะ อ๋อ อันนี้เป็นของโบราณ เพิ่นเอาไว้ในตู้แก้วจ้า
อย่าให้พวกเขางมไป
อ๋อ เพิ่นงมขึ้นมาน่ะเหรอ
งมขึ้นมา
อ๋อ นี่จ้ะ อ๋อ นี่จ้าเป็นของโบราณ ที่เพิ่นขุดพ้อน่ะจ้ะ เพิ่นเอามาเฮ็ดโชว์ให้เราเบิ่ง อ๋อ นี่จ้ะ เป็นชื่อเป็นข้อมูลเนาะ อันนี้นำจ้ะ นี่ บ่รู้ว่าคืออิหยังจ้ะ เป็นใหญ่ใหญ่ เพิ่นเอามาเฮ็ดให้เราเห็นแหม อืม เป็นคัมภีร์ เป็นมีตัวอักษรเขียนนำ สมัยแต่กี้เนาะ อันนี้ก็สิเป็นกระดูก อ่านบ่ออกดอกจ้า เอ้ย อืม ของสมัยโบราณเนาะ
그래, 여기 근데 여기가 동쪽에 있는 이거 이거 왕궁이야.
อืม
동쪽에 있는 왕궁이야.
อืม ถ้วย เริ่มพัฒนามาเป็นถ้วยเนาะ สีขาว เป็นสีมีรูปประคำ อืม อืม หัวมังกรสมัยแต่กี้ เบิ่งจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นของโบราณนะ สมัยแต่ดึกดำบรรพ์เพิ่นขุดพ้อจ้ะ เพิ่นอาจจะขุดพ้ออยู่ อยู่ตรงน้ำนี่ก็ได้เนาะ อืม วังจำลอง อืม เป็นวังจำลองจ้ะ เพิ่นเฮ็ดให้เราเบิ่ง สมัยแต่กี้อาจจะเป็นแบบว่าเป็นเมืองเนาะ เป็นเมือง เป็นวังจั่งซี้เนาะ ซุมื้อนี้ก็สิเป็นวังนี่เพิ่นก็สิสูญหายไปเบิดแล้ว ก็สิเหลือแต่เป็นอำเภอไว้ให้เราเห็นเนาะ นี่จ้ะ ตีข้างนอก เออ ปานบวกนาข้อย <laughs> ปานอยู่นา โอ๊ย กอไผ่ก็มี โอ้ ต้นไม้เปลี่ยนสีแล้ว ฮะ อุ๊ย อันบักนกบักหลาย นกหรือเป็ด บักหลาย
어, 오리야 저거.
เออ เอา เอาบินได้พร้อมติหนิ โอ้ เฮ้ย เออ เออเนาะ โอ้ เอา
다 앉아있네. 나 뭐, 몰랐어, 나.
몰라요? โอ้ มันก็บินได้
난 돌인 줄 알았다.
มันก็บินได้ เป็นนกเป็ดน้ำเนาะ
나 뭔 일이야.
เออ แต่มันตัวใหญ่โพด ตัวใหญ่ปานเป็ดพู้นเดะเดะนี่ มันต้องมีไข่อยู่เดะนี่ มันต้องมีไข่อยู่ ไข่อยู่ในน้ำแน่นอนเลย
ไข่ทั้งบกเลยล่ะคือเป็ด
มันต้องไข่ มันต้องไข่ ไข่ไว้เดะนี่ อุ๊ย มีปลานำ เห็นบ่นั่นปลา
물고기 큰 게 많다.
เออ ปลา
어.
อ้าว ปลากับเป็ดคืออยู่นำกันได้น้อนี่
음.
อ๋อ
오호.
ป๊าด ป๊าด สมพอเป็ดมันหลาย มันมีปลา นี่ปลา บ่มีหัวอาหารให้เนาะ เราบ่มีหัวอาหารให้ 하면 또 먹고 또
음.
먹었는데.
지금 옛날에 있었는데 지금은 안 하네.
안 해요?
응.
왜? 왜 안 돼?
몰라.
생각 코로나? 오, งาม แท้
사람들 오니까 같이 오는 거야, 우리한테 지금.
เออ <laughs> 안녕.
뭐 두두두두 올까봐.
안녕. <laughs> ตรงนี้ค่ะ เป็นสวนที่เราย่างมา ตรงเมื่อกี้เราอยู่เทิงศาลาตรงนั้นเนาะ บัดนี้เราก็เลยย่างลงมาจ้ะ ย่างลงมาเดินชม ตรงใกล้ๆน้ำจ้ะ มันก็มีป่าเนาะ มีป่าสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยค่ะ ถ่ายรูปชมวิว ไป เนี่ยค่ะ ถ้าอันนี้น่าจะเป็นจุด จุดฟัง จุดฟังรายละเอียดละมั้ง มันไม่มีหูฟังให้เรา เป็นสแกนโค้ดแล้วก็ฟังจ้ะ โอ้ 예뻐요. 어?
응?
예뻐요? 와, 놀러 갔다 와서 재밌어요. 어?
그게 봐봐, 뭐,
ฮะ 뭐요? พี่น้อง พาชมบรรยากาศบริเวณนี้จ้า สวยมากๆเลย มีต้นไม้ มีแม่น้ำ มีนกเป็ดน้ำนำจ้ะ นะคะ แอดมินพาเพื่อนๆย่างชมจ้ะ ว้าว นกเป็ดน้ำหลายหลายพี่น้องเบิ่งอยู่นำน้ำ มีแต่ มีแต่นกเป็ดน้ำ ไข่ก็สิหลายอยู่เดะนี่
어디 있어?
อืม เริ่มร้อน เริ่มร้อนแล้ว โอ้ วิวธรรมชาติงามเนาะ สมพอเพิ่นล้อมรั้วไว้ โอ้ย ร้อนแล้วทีนี้ร้อนแล้ว เอาหมากอิหยังน่ะ ลูกอะไรเอ่ย สีแดงแดง ย่างไปเบิ่งกันนะ ลูกอิหยัง โอ๊ย ทำไมมันน่ารักจังเลย อุ๊ย บักหลอดบ่ เอ้า แม่นบักหลอดบ่นี่ ฮะ 여보, 이거 그, 그 우리 먹고 과일 맞아요? ฮะ มันคือจั่งบักหลอดแท้ นี่ลูกมันสีแดง ว่าแม่นบักหลอด บ่น่าแม่นบักหลอดนะ บักหลอดมันคือสิเป็นต้นจั่งซี้ ต้นมันสีแดงแดงเต็มเลย 아버지는 앞에 อ๋อ
똥 하러 갔다, 똥.
똥, 똥 무슨 똥?
똥.
어.
똥 사러 갔
그래요? 아. โอ้ย ผู้สาว ผู้สาว เพิ่นสิเอิ้นสวนสาธารณะล่ะเนาะ ตรงนี้เนาะ อืม เป็นสวนร่มรื่นนะ สวนสาธารณะ โอ้ งามดี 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 โอ้ นั่งแช่เบิดมื้อก็ได้เดะ ก็หน่อไม้
มันตลาดมันเดินเล่นได้อยู่
อ๋อ ย่างเลาะมานี่ก็เลยว่า
ถ้าสิมาเที่ยวอีหลีมาตอนกลางคืนนี่ก็
อันนี้เปิดเหรอ
ฮะ
เปิดเตี้ย
เปิดอยู่ครับ
อ๋อ
มันสิเป็นเปิดไฟ กลางคืนก็สวยอยู่ครับ
อ๋อ เหรอ ยามมื้อคืนเขาก็ให้คนเข้าได้ โอ้
ตอนกลางคืนเขาสิเปิดไฟเต็ม
อ๋อ อ๋อ มิน่าล่ะมันมีสปอตไลต์แบบนี้ด้วย
เล่นไฟเนาะ
อืม มายามกลางคืนก็งามอยู่นั่นแหล้วคิดเนาะ มีสปอตไลต์เนาะ แต่มันแฮ่งดีเนาะ ร่มรื่นดี อากาศดีให้
เหมาะกับพักผ่อนผู้เฒ่า
เออ ลองดูค่ะ มีฮอดน้ำตกน้อยน้อย น้ำตกจำลองด้วย ดูดิ เออ สวยดีอะ 머리 조심 โอ้ย สวยจังเลย ต้นไม้อันนี้ละ
나무.
พี่น้องต้นไม้ ใบไม้ สวยจังเลย หมากสีดาเกาหลีจ้า นี่ค่ะ ต้นหมากสีดาเกาหลีเหลืองๆนี่แหละค่ะ นี่ที่เรามาเที่ยวเมื่อกี้ค่ะ เป็นจั่งใดบ้างคะพี่น้องสำหรับคลิป อ่า ที่แอดมินพาเที่ยว อ่า สถานที่โบราณ สถานที่เก่าแก่ของเมืองควังจูเนาะ ตอนนี้แอดมินก็สิเดินทางกลับบ้านเด้ทีนี้พี่น้องมันค่ำแล้วจ้ะ มาโดนแล้วเนาะ เดี๋ยวแอดมินขอตัวกลับก่อนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า